สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สิบเก้า ตอนพระอภัยมณีพบศรีสุวรรณกับสินสมุทร คลิปที่สามให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ อุสเลียนล่ำปลอบให้ชอบจิต เห็นวายคิดขุ่นข้องที่หมองหมาง จึง ปลาใสไต่ถามเนื้อความพลาง เดี๋ยวนี้นางนุชน้องอยู่ห้องใด พระโปรดด้วยช่วยบอกสมเฉลา ให้นวงเยาลู่แก้งแถลงไข ว่าพระชน นีนาฏจะขาดใจ กันแสงให้หวยหาไม่ลาวัน จึงใส่ข้าพยายามตามแสวง พระก็แจ้งความจริงทุกสิ่งสรร ช่วยเล่าลมสวมสุดาวิลาวัน จะให้ขวัญเนตรนางละคลางใจ สินสมุทรสุดเคือง สำเลืองค้อน แกล้งตัดรอนขวางความตามวิสัย ลำคาญหูจู้จี้นี่กะไร เขาร้องให้ ไม่ทันหายไฟน้ำตา คืนจะเฝ้าเล่าลบพบผู้หญิง ขันจริงๆใจฝรั่งสร้างนักหนา ไม่ใช่การ ผ่านธุระพระบิดา แม่ของข้าข้าไม่ให้ ใครไปเลย พระอภัยได้ฟังสินสมุทร จึงว่าสุดเสน่หาบิดาเอ๋ย อย่าว่าวุ่นหุนหันฉะนั้นเลย เหมือนซามเซย ช่วยธุระพระบิดา อันองค์ อุสเลนนี่อาลีนัก เธอผูกรัก ตรงซื่อตรงเหมือนวงศา พ่อโดยสารท่านก็รับลงเรือมา จึงเห็นหน้าลูกน้อยกลอยลือไทย ช่วยบอกความตามแต่แม่ของเจ้า น้ำใจเขาจะคิดเห็นเป็นไฉน เธอเป็นคู่สู่ขออรไทย ไม่ใช่ใครนอกนั่นจะกลั้นกลาง สินสมุทรสุดแค้น ให้แน่นจิต สุดจะคิดสารพัดจะขัดขวาง ลงจากแท่นแค้นใจร้องไห้พลาง มาหานางนั่งสะอื้นกลืนน้ำตา นางสวมสอดกอดองค์โอรสไว้ แล้วถามไถ่ลูกน้อยแล้วห้อยหา เมื่อตะกี้ที่เขาตามบิดามา เขาพูดว่า กะไลไปหรือยัง สินสมุทรพูดจาภาษาซื่อ นั่นแหละคือ ตัวความมาตามหลัง พระลักเขาชาวลังกาหรือว่าชัง อย่าปิดบังบอกความลูกตามจริง เดี๋ยวนี้เล่าเขาจะรับไปอภิอภิเษก เป็นองค์เอก อิสลาพระยาหญิง เห็นรูปร่างข้างเขาก็เพลาพลิ้ง จะต้องทิ้งลูกเสียแท้แม่คุณ เลยแม่คุณ นางแกล้งว่าน่าเบื่อเหลือแล้วเจ้า อะไรเฝ้าโกดกิ้วทำเสียวสุน ถึงสู่ขอก็ไม่ใช่ได้เคยคุ้น แกมาวุ่นว่าขานรำคาญใจ เดี๋ยวนี้เล่า เจ้าจะให้แม่ไปหรือ กลัวฝีมือ เขากระมังนั่งร้องไห้ พระบิดาว่าขานประการใด อย่าร่ำไรเลยช่วยแปลให้แม่ฟัง กุมาลาว่าพระแม่ ไม่เห็นจิต ประจามิตรมากน้อยไม่ถอยหลัง แต่ครั้งแค้นแต่แค้นจิตพระบิดาที่น่าสั่ง รักฝรั่งนี่กะไรจะให้คืน ให้ลูกยามาถามพระความแม่ ว่าตามแต่ พระติพัฒน์ไม่ขัดขืน พระมารดาอย่าฟังจงยั่งยืน ว่าไม่คืนไปลังกาจะว่าอะไร ถึงฝรั่งข้างแค้น แม่จะลบ ไม่หลีกหลบเลยพระองค์อย่าสงสัย จะสังหารพานชีวันให้บรรลัย ว่าแต่ใจของพระแม่ อย่าแช่เชือน นางฟังความยามวิโยคยิ่งโศกซ้ำ ให้แค้นคำพระอภัยใครจะเหมือน เสียแรงหวังตั้งจิตไม่บิดเบือน มาแชร์เชือนเสียไม่รับให้อับอาย แต่แรกเล่าเขาว่าผัวเป็นชั่วช้า จะเอาหน้าไว้ที่ไหนหน้าไอหาย นี่ขออยู่สู้สิ้น ชีวาวาย พลางฟูมไฟชลนาและพาที กรรมของแม่แน่แล้วลูกแก้วเอ๋ย ไม่ควรเลยสารพัดจะบัดสี เขาเรื่องลืออื้ออึงถึงเพียงนี้ ตายเสียดีกลัวอยู่รับอัปประมาณ ช่างกะไรใจคอพระพ่อเจ้า พูดกับเราไว้แต่ก่อนล้วนอ่อนหวาน เป็นหน้าแค้นแสนเสียดายสายสังวาน จะเอาทานเสียก็ดีไม่มีภัย แล้วนางถอดธรรมโลงของทรงยศ ให้โอรสล่ำว่าน้ำตาไหล แหวนวงนี้เจ้าเอามาแต่ผู้ใด เอาไว้ให้ท่านเถิดพ่อจะขอลา อัปยศอดสูอยู่ไม่รอด จะม้วยมอดเสียไม่ให้ใครเห็นหน้า แล้วชักกริดคิดจะตายวายชีวา พระลูกยาเยี่ยงยุทธ นางสุดสิง กุมาลา ว่าดูเอา แม่เจ้าเอ๋ย กะไรเลยใจจิต ผิดผู้หญิง ก็ สวยกระชากจากนางแล้วคว้างทิ้ง แค้นจริงๆใจคอ ใช่พอที พระบิดาให้ถามตามความซื่อ ควรแล้วหรือแม่จะตายให้อายผี ถึงมาดแม่นแค้นบิดาไม่ปราณี ลูกยังมีแม่ก็ไม่อะไรเลย นางกอดบุตรสุดขืนสะอื้นให้ เหลืออะไร และพ่อคุณของแม่เอ่ย เหมือนหญิงไล่สายสั่งไม่หวังเฉย จะแงนเงยดูมนุษย์ก็สุดอาย ถึงมวยแล้วแก้วตาอย่าปลาลบ จะขอพบสุดสวัสดเหมือนมาดหมาย ขอให้พ่อก่อเกิด กับร่างกาย ได้กินสายกศิลามันดาเดียว เจ้ารักแม่แม่ก็รู้อยู่ว่ารัก ไม่ใช่จักลืมคุณทำฉุนเฉียว แต่เหลืออายหลายสิ่งจริงๆเกี่ยว เป็นหญิงเดียวชายสองต้องหมองมัว เมื่อแรกเราเล่าบอกเขาออกอื้อ อ้างเอาซื่อพระบิดาว่าเป็นผัว ขั้นคู่เก่าเขามารับก็กลับกลัว แกล้งออกตัว มาให้มาถาม ว่าตามใจ ถึงเก็บจิตคิดแค้น แม่นจะอยู่ ก็อดสูเสียสัตว์ต้องตัดใส กันแสงพลางทางสะอื้นคืนอะไร พระชนละไนไหลทราบ อาพรัตตา สินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ อุตส่าห์แก้แทนบิดร ชะอ้อนว่าที่จริงจิต ปิตุโลเลศของลูกยา ไม่รู้ว่าเราจะอ้างเอาอย่างนั้น จึงให้ถามตามซื่ออย่าถือโทษ ถึงจะโกรธ ก็แต่ว่าอุตส่าห์กลั้น ข้าไปแล้ว ลูกจะว่าสารพัน แม่เชื่อฉันเถิดนะจ๋าจะเพลิดตาย แหวนวงนี้ ที่ท่านวานฉันมาให้ จงเก็บไว้ต่อว่าอย่าให้หาย ถ้าทีนี้มิรับยังกลับไกล จะทวงสายสังวานเก่าของเรามา ถึงงอนง้อก็ฉันไม่พันผูก อยู่แม่ลูกตามที่ประสีประสา สอพอพลางทางปนมบังคมลา ลูกออกมา ควบพระหัตถ์ตัดเรียกน้อง แม่อรุณรัศมีมานี่หน่อย แล้วจึงค่อยกระซิบสั่งกันทั้งสอง ไปอยู่เป็นเพื่อนป้า นาแม่น้อง จะขัดข้องข้าชีวันให้บรรลัย นางอรุณรัศมีฟังพี่เล่า ว่าแม่เจ้าเอ๋ยกรรมทำไฉน ลูกตายจริงวิ่งมาหาป้าสะใภ้ บังคมไหว้วอนถามตามสงกา สิ้นสมุทรออกมานั่งบัลลังก์นอก และแกล้งบอกตามจิต ประดิษฐ์ว่า แม่สุวรรณมาลีไม่อยากมา แล้วก็ว่าไม่รู้จักพี่พักไป อุสเลนเห็นทำนองจะคล่องขัด ยิ่งกลุ้มกลัดกล่าวแกล้งแถลงไข อาบน้ำร้อนก่อนเจ้าข้าเข้าใจ เมื่อไม่ให้แล้วก็ว่าสารพัน บิดาเจ้าเราก็รู้ อยู่เต็มจิต ไม่ใช่คิดโยกเยกมาเสกสรร ให้ขอสู่ ผู้ใหญ่ท่านให้ปัน นางสุวรรณมาลีนี่ของเรา จึงต้องตาม สามสงวนนวลละหง ได้รับองค์ พระอภัยมาให้เจ้า เจ้าชอบแต่ คืนองค์นางนงเยาว์ มาให้เราจึงจะต้องทำนองใน สินสมุทรพูดจาภาษาเด็ก ถึงเราเล็กก็ไม่ส่งอย่าสงสัย รับบิดามาก็ช่างใครเป็นไร หรือข้าไส้สอยเจ้าให้เอามา เราตามติดปิตุลงก็คงพบ ไม่ควรคบคนนอกพระศาสนา จะเลิกทัพกลับหลังไปลังกา จะได้หาเมียคามเอาตามใจ ที่ตรงนี้มิได้คืนอย่าขืนแค้น ถึงจะแสนโศกาเลือดตาไหล จะตายเปล่าเราก็ไม่ยัก ให้ใครไป อย่ากวนใจจู้จี้ข้าขี้คลาน อุสเลนคลั่งแค้นแสนพิโรธ แกล้งกลั้นโกรธตัดประพาสด้วยอาถรรพ์ ตัวของเจ้าเยายังกำลังพลาน เหมือนหนึ่งล้าน ลามลวนไม่ควรเลย อันเรากับพระอภัย ได้ให้สัตว์ ไม่ข้องขัดกันทุกสิ่ง จึงเจ้าเอ๋ย จึงงอนง้อขอกันฉันคุ้นเคย อย่าเยาะเย้ยแลเจ้าไม่เข้าการ เรียกว่ากับพระอภัยวิไลลักษณ์ น้องก็รักภูวเรศเหมือนเชษฐา พระก็รู้อยู่กับใจแต่ไรมา จะเมตตาหรืออย่างไร อย่าให้พลาง บัดนี้ก็จะขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ